ข้าวที่อบตข้าวอบตไปขาย
อันนี้เป็นแม่ค้านะครับ ธุรกิจขายขี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขี้แพะ
รดต้นไม้รดพวกผักพวกอะไรได้
ค่ะ นั่นแหละได้เลย
นี่คือขี้ต่างๆนะครับ ขี้แพะขี้วัวขายนี่ขายขี้แพะนะครับ ถุงละเท่าไหร่นะครับเนี่ย
50 บาท50 บาทครับ
ขายดิน เป็นดินทำเป็นปุ๋ยปลูกต้นไม้ ใบต้นช้ำฉัก
มาอยู่นานได้ใช่ไหม
เอาไว้ในร่มครับ
มีตลาดนัดนี้ตลาด นัด นะ ถ้าจะใช้เสียงตรงนี้มาประชาสัมพันธ์ก็เชิญจะมาร่วมร้องเพลงก็ นะครับได้ นะ
นี่คือตลาดนัดเกษตรกรนะครับ ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร
มะนาวครับมะนาว
ขายต้นเท่าไหร่ครับ
35 บาท
พันอะไรฮะเนี่ย
71ค่ะ
ไข่ไก่ครับโรงเรียนอะไรฮะเนี่ย เนินพวงครับเอามาขายนะครับ โดยครูและผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนมาขายร่วมกัน นี่สำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับ ก็เอาโอท็อปมาขายนะครับ ร่วมกับ เยาวชนนะครับ แล้วก็เป็นโครงการตลาดนัดเกษตรกร นี่เป็นสินค้าจากพัฒนาชุมชนโอท็อป อันนี้สำนักงานพาณิชย์ สินค้าราคาถูก ขายถูกทุกอย่างยกเว้นแม่ค้าขายแพง
แป้นพิจิตรหนึ่งแป้น
อ๋อ อันนี้เป็นรวงข้าวนะครับ ตอนนี้พิจิตรกำลังนิยมนะครับ เอามาทำเป็นของที่ระลึกทำมาเป็นช่อดอกไม้ เวลาสวัสดีปีใหม่หรืออวยพรคนไข้ก็จะเอาเป็นรวงข้าวแทน
นี่ก็เพาะเอาไว้นะเนี่ย
นี่คือรวงข้าว ดอกไม้เทียมเขาเรียกอะไรนะ ดอกไม้ที่ทำจากดิน แต่เป็นรูปรวงข้าวนะครับ
นี่ค่าจริงค่าปลอมนะ
นี่คือสัญลักษณ์ตลาดเกษตรกร ตลาดนี้นะครับ ตั้งอยู่หน้าจวนผู้ว่านะครับ เดิมเป็นโครงการของเยาวชน ตอนนี้ต่อยอดเป็นของเกษตรกรแล้วครับ
10มันก็ขายราคานี้อะค่ะ อันนี้มันเป็น
เรามาฟังสาเหตุที่ นางเมียเนี่ยไม่เคย ไม่ขาด เอาไปทำข่าวหรือว่า